มองหาตู้เก็บเครื่องมือช่างเจ็ดลิ้นชัก มีกุญแจล็อก รุ่นใหม่ล่าสุดมีทั้งสีแดงและสีน้ำเงินที่ rabbit dot com ขนาดสินค้ากว้าง สามสิบสี่เซนติเมตร ยาว เจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตร สูง แปดสิบเก้าเซนติเมตร น้ำหนัก สามสิบเอ็ดจุดเก้าสอง กิโลกรัม ผลิตจากเหล็กพ่นสีแข็งแรงทนทาน โครงสร้างเหล็กหนา ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตร ลิ้นชักแบบกุญแจล็อก พร้อมกุญแจ สอง ดอก ลิ้นชักมี สอง ขนาด สอง ลิ้นชักเล็กขนาดกว้าง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ยาว ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตร ลึก สี่ เซนติเมตร และ ห้า ลิ้นชักใหญ่ ขนาดกว้าง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ยาว ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตร ลึก สิบ เซนติเมตร รางลิ้นชักขนาด ยี่สิบหก มิลลิเมตร มาพร้อมกล่องใส่อุปกรณ์ด้านข้างขนาดกว้าง แปด เซนติเมตร ยาว สามสิบสอง เซนติเมตร ลึก สี่ เซนติเมตร มาพร้อมแผ่นรอง อี วี เอ ด้านบน และแผ่นยางรองทุกชั้น ลิ้นชักแต่ละชั้นสามารถรับน้ำหนักได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัม ด้ามจับผลิตจากเหล็กขนาด สาม เซนติเมตร แข็งแรงทนทาน ล้อ ที พี อาร์ ขนาด สี่ นิ้ว มาพร้อมเบรก สอง ล้อ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาทั้ง สี่ ล้อ สามารถจัดเก็บหรือแยกหมวดหมู่เครื่องมือช่าง ชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆ ได้เป็นระเบียบเรียบร้อย เคลื่อนย้ายอุปกรณ์และทำงานได้อย่างสะดวก สินค้าผลิตจากเหล็กเกรดคุณภาพดี มาตรฐานโรงงานผู้ผลิตชั้นนำ ตู้เครื่องมือช่างมีความแข็งแรง รับน้ำหนักและรับแรงกระแทกตอนใช้งานได้ดี อายุการใช้งานยาวนาน สนใจสินค้าสั่งเลยได้ที่ rabbit dot com